สบายดีสบายดี เอฟ ซี
เออเอา
สบายดี เอฟ ซี ส่องทีมน้อยร้อยลีลาเด้อกำลังพากันไปหาหน่อไม้
อืมเดี๋ยว
ยังบ่ได้ห่อได้ป่าหน่อไม้
ชู ฮะเด็ก เขา ทุกที่เราเขาคุย
โอ้ เขาเลยแอกูจิรอ
เออ เออ อ่ากูจะไปหาหน่อไม้ว่าอยู่ตรงนี้นะ
นี่ต้นกระโดดนะเนี่ย
อืม ตายแล้วในเผาขึ้นมา ได้น้อยเนี่ยคุยแล้วนะบักใหญ่ตกปกอยู่นะไปเลยไปพูดเลย
อากาศดีๆมาเนี่ย คือบ่แดด หาหน่อไม้กับม่วนอยู่ พี่คุยมากันเนาะ
เออมีได้
ป้าหลายเลยอะเรื่อง
ฮะ
ผูกมันขึ้นหัวโพนลายเลย
อ่ะมีแหละกว่ามื้อหน้าจะมาคุด
โคจิรอนะ
ให้มันแดดสักพักก่อน มามาเขาก็ละไม้จะได้นี่
หอดก้อนหน่อไม้เลยเด้อพี่น้อง
เด็กฟูนละไม้ค่ะ
โอ้ย่างละก็เจ็บสวงอันนี้หน่อไม้นะ
เออ เอาไหมโอ้โอ้บ้าทั้งพี่
เห็นบ่ เบิ่ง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  หน่อแรกแห้งมันพี่น้อง นี่เขาเอิ้นหน่อไม้บงเด้อ
ไม่บงบานเฮาอะไรนี่นะ
หน่อไม้บงได้ดีได้เอาเอาหน่อไม้ก่อนเด้อ
เฟซมึงกูก็มีดอก
หน่อไม้หน่อไม้นี่นะ ได้สี่หาแหนง
เฮ็ด
พุ่นน่ะเบิ่ง น้อยๆ <laughs> หากระได้น้อยนึงถามมาเบิ่งน้ำกันว่าสิได้หลายบ่หวยเลย ทำไมบงได้นี่ได้ นี่ แหนงเดียวขอเลาะมานี่ หวยชมเจ้า หวย อันนี้ คอยหาไป ก้อนน้อยๆเด้ก้อนน้อยของมีแหนงนะ นี่นี่ เต็มกระตาแล้วนี่ <laughs> บ่ได้ซ้อมเลย จักจักโมงเลย เป็นไข่ก็บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า นี่นี่นี่หน่อไม้นี่ เจ้าสอมวะ แมงน้อยๆบ่ได้มีหน่อใหญ่ดอก ปลาย ฝนต้นหนาวเนี่ยมันจะเป็นแนวนี้ หน่อไม้นี่ หาหน่อใหญ่บ่มีดอก มีแต่แมงน้อยๆนี่ ก็ได้สองยอด เออเออเออน้ำน้ำ เออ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 เกาะ อะไรมานี่นะ หน่อใหญ่นะบ่มีนี่ แมงดินเขาเอิ้น ได้แต่ซ้ำนี่ หาหน่อใหญ่บ่มีแล้ว ฮะ ซ้อมหน่อไม้ก่อนเด้อสิมือ หาจนพอกินพอแหละ อืมนี่เนาะเฮืองเห็นบ่ เห็นบ่สุดเจ้านี่นี่หน่อไม้นี่ นี่นะอืมอ่อนๆอีหลีปลด
มันหกโมงมันจะไปแล้ว
อือฮึ ฉันบ่เบิ่งคักๆบ่ได้เห็นได้สุดเจ้าเอ้ย หน่อไม้นี่
มันหัดแบบ มันสีเดียวกับกับลำมันนะ
กำลังพากันย่างเมื่อจุนเจ้า กำลังย่างเมื่อมึงเนี่ยบืนโนน พอดีมาพ่อมาพ่อเอ้ยหลา มาพ่อเอ้ยหลาคนคุดจิรออยู่นี่นะ พ่อเอ้ยหลาแล้วกำลังคุดจิรออยู่
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ตะข่อยตะข่อยพาดานย่างมาแต่หาหน่อไม้มาพ่อเพิ่น คุดจิรออยู่ เมื่อก่อนเอ้ยล่ะ เมื่อย ใส่กระเทืองเบิ่งจะได้หลายบ่เบิ่ง คนน่ะเต็มกระตาจุนเจ้าอืม
สโนไหลเด้อ
มีแต่ กำลังอันนั้นเลาะหูยานางเมื่อนำ ห่อเนื้อแล้วพี่น้องห่อเนื้อละเมื่อยเด้ ได้ ได้สำนี้แล้วบ่ได้หลาย ได้หน่อยเดียว หูยานางมาพร้อม
ไปดี
เอ้า ทิพน้อยเด้ สบายดีเออทิพน้อยก็บ่ได้ผม
ผิดน้อยลอยลีลา
สิปอกหน่อไม้ก็เด้อ ยังบ่แล้วเบิ่งแน่ปอกค่ะ ยังบ่แล้วกำลังปอกนี่แหละผลงาน ไปหาหน่อไม้ กำลังปอกกำลังปอก จะได้ปอกแล้วแกงเนาะแกงกินเนาะ